โอ้ฟัน ฟันขาวเลยเนี่ย
ระวังรถนะครับระวังรถไถด้วย
ถอยเลยถอยเลย
ถอยเลย นะครับถอยเลยรถน้ำพุ่งเลยนะครับพุ่งเลย ลงเลยครับยิงยิง
อ๋อ
ไปเลยครับไปเลย ไปเลย
ถอยเลยถอยเลย ถอยอ่ะ
ถอยเลยถอยเลย เอาพุ่งเลยครับพุ่งเลย
โอ้ไม่ไหวครับ
พุ่งเลยครับพุ่งเลย เทเลยเทเลยครับดำเลย
แรงแรง
ยกเลยยกเลย
สองสี่ศูนย์
เดินหน้าไปเลยครับเดินหน้าไปถอยมาเลยคันนี้
วัยรุ่นเสียงตรง
ให้เดินหน้าไปแล้วถอยมาเลยครับ นี่ไง พอละจุด บอกมาประมาณห้าหกเจ็ดคัน
โอ้ ถอยมู นอ ยาวเลยยาวเลย โอ้ โอ้ปั่นท่วมเลย <laughs>
เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยรถเดินเลยเดินหน้าเลย อ่ะมาคันนี้มา จะพาอยู่นู่น มาครับคันนั้นมาคันนั้นมา เดินมาเลยครับ ถอยเลยถอยเลยเอาพุ่งมาเลยเด้อ โอเคแค่นั้นแหละครับพอพอพอ ทางนู้นมันเต็มแล้วนะครับ
หมดลงเม็ดแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเออ จะไปบ้านนี้ก็ได้ดิ บ้านลูกเขาก็ได้นะตรงเต็นท์อ่ะได้ ได้อยู่นะตรงนั้นได้อยู่ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้ตรงนั้น ใจเย็นใจเย็นนะครับไปเลย ไปเลยไปเลย น้ำนะคอยอยู่นู่นเลย อ่ะถอยมาถอยมานะครับ อ่ะพุ่งเลยพุ่งเลย มาครับเลื่อนมาเลื่อนมาทางนั้นเลื่อนมา
โอ้
แต่งเลยเด้อแต่งลองแต่งดู
โอ้ฟันขาวครับคันนี้ ฟันออกขาวว้าวว้าวว้าว ตายใจครับ
คันนี้รถอะไรรถปูนใช่ไหมครับรถปูนเดี๋ยว รถปูนมาเลยครับ
โอ้ใส่ตัวตัวเอียงมาด้วยอ่ะ ดูครับ ตัวเอียง
เอารถปูนไปเลยครับรถปูน เดี๋ยวพี่เอารถปูนลงก่อน ขึ้นไปเลย เอาเดี๋ยวเขาช่วยกันขนปูนหน่อยครับมา มาเลยครับมาเลยมาเลยตรงนี้แหละ อ่าตรงนี้แหละน้องเออ มามาช่วยกันขนปูนหน่อยเร็วขอแรงหน่อยบ้านพยุงแล้วนะผู้ชายอยู่ไหนมา น้องๆก็ได้น้องๆที่มา ช่วยนี้นะครับช่วยกันหน่อยเดี๋ยวฝนมันจะตกนะครับขอบคุณเจ้าภาพนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาค ใน บ้านโดนอัคคีภัยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกสายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นอิฐหินปูนทรายนะครับ ทุกอย่างนะครับทีมงานสองล้ออีสานใต้ทีมงาน หกล้อนะครับอีสานใต้นะครับทั่วสารทิศนะครับที่ท่านได้มาร่วมในวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านครับผมในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยตะงอนนะครับก็ขอบคุณแขกเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกแรงใจทุกแรงศรัทธานะครับ อันนั้นมาเลยพี่ยันบอกมาเลยปูนบอก อันนั้นอะไรนะ อ่ามามาเลยครับมาเลยมาเลยมีคนช่วยขนนะครับเดี๋ยวเราช่วยขน มาเลยครับมาเลยผมกลัวฝนมันตกนะครับทุกแรงใจทุกแรงศรัทธานะครับถึงสายนะครับที่มาช่วยกันนะครับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ
เป็นปูนครับ
นี่นะเอาครับเอายกเลยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมาเลยครับมาเลยครับ ขอบคุณทุกแรงใจทุกแรงศรัทธานะครับตามแรงศรัทธานะครับมากน้อยไม่ว่ากันแต่เรามาด้วยใจนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับอันนี้ช่วยกันขนด้วยนะครับมีบล็อกด้วยนะครับ บล็อกเนี่ยเอาลงไว้แถวๆนี้ก็ได้นี่
นี่นี่บอกให้เคลียร์เต็นท์จะเอาเคลียร์เต็นท์จะเอาบล็อกมาลงนี่
เดี๋ยวกันเอาหนีลงกันฝนมันจะตกนี่ อ่า เอากันนะครับเอาช่วยกันนะครับช่วยกันครับคนละไม้ละมือนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ คนละไม้ละมือ ดูดูดูท่านผู้ช่วยช่วยกันนะครับช่วยกัน
ยังไม่หมดครับเหลืออีกหลายคันเลย
ทีมงานรถไถแต่งมาเลยนะครับมันขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราเติมเข้าไปนะครับจากให้มันเกิดขึ้นแต่น้ำใจคนไทยนะครับไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมงานสองล้ออีสานใต้นะครับทีมงานรถ หกล้อสิบล้ออีสานใต้นะครับทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านได้ช่วยนะครับจะมีอยู่ในรูปคณะกรรมการนะครับ ส่วนจะสร้างจะอะไรก็จะคณะกรรมการจะเป็นผู้ไปเบิกมาดำเนินการให้นะครับ ไม่ไม่เสียหายสูญหายไม่แต่บาทเดียวนะครับสำหรับน้ำใจของพี่น้อง ใน ครั้งนี้นะครับ มาทุกทั่วสารทิศจริงๆตอนนี้ทีมงานรถไถกำลังแต่งนะครับแต่งปรับที่ให้นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะมี อ่า